Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมไฟต์ประวัติศาสตร์อีกไฟต์หนึ่งที่โลกต้องจดจำนะครับในศึกกลอรี่ร้อยนะฮะเป็นการเดินทางไปชกของยอดนักชกชาวไทยจากตำบลตะโกตะพิอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้า เนี่ยนะครับเป็นแชมป์นะฮะวัย ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมเป็นแชมป์มาแล้ว แปด สมัยนะฮะในรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เนี่ยนะฮะพบกับนักชกชาวโปรตุเกสนะครับมิเกลทรินดาเดนะฮะ วัย ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนักเท่ากันนะฮะ ชกกัน ห้า ยกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะเปิดฉากขึ้นมานะเพชรพนมรุ้งกางเกงสีแดงนะฮะส่วนผู้ท้าชิง มิเกลทรินดาเดนะฮะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีเดียวนะครับ เพชรพนมรุ้งนี่ก็เป็นนักชกนะครับที่ ยังเป็นแชมป์ของกลอรี่อยู่นะครับซึ่งมีฝีไม้ลายมือนะครับ ที่ระดับโลกทีเดียวนะฮะ เห็นหลายๆคนนะครับ เคย พูดว่าเพชรพนมรุ้งทำไมไม่มาที่รายการวันเพราะว่ายังติดสัญญาอยู่นะครับ ก็นะฮะเป็นรายการใหญ่ระดับโลกอีก นะครับ ชกกันเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่รอสเตอร์ดัม อาฮอยเนเธอร์แลนด์นะฮะ นี่นะครับยกที่หนึ่งนะฮะคิกบ็อกซิ่ง เป็นนักชกฟอร์มสดอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับมิเกลทริน ดาเดนะฮะนักชกโปรตุเกสซึ่งมีอาวุธที่ ออกรวดเร็วนะครับคือหมัดนะฮะแล้วก็การเตะ ล่างนะฮะ ส่วนเพชรพนมรุ้งนะครับอาวุธนี้ก็ ไว้ใจได้นะครับจากค่ายเกียรติหมู่เก้า ซึ่งเป็นค่ายที่สร้างชื่อเสียงนะครับให้ประเทศไทยโดยการมีนักชกระดับโลก หรือว่าซุปเปอร์เล็ก นะครับเกียรติหมู่เก้าก็เป็นนักมวยในรายการวันส่วนเพชรพนมรุ้งนะครับไปขากำปั้นอยู่ที่ รายการกลอรี่ ก็เป็น หนึ่งในความภาคภูมิใจนะครับของชาวประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ของอาจารย์สุดใจปุ่มประโคนนะฮะ นี่นะครับยกที่หนึ่งนะครับโอ้ยนะฮะให้ชมเพชรพนมรุ้ง ก็สั้นกว่านะครับอยู่เก้าเซน ไม่เป็นปัญหา อาวุธหนักๆเน้นๆนะครับ โอ้โหเนี่ยนะครับพยายามจะ back kick ไม่ผิดกติกานะครับคิกบ็อกซิ่ง ยกเว้นการใช้ศอกเท่านั้นนะฮะนอกนั้นก็ออกอาวุธได้หมดนะครับ กับการห้ามกระชากคอมาตีเข่านะฮะ โอ้ยเตะพับในดอกนี้มีสะดุ้งครับ มิเกลทรินเดด้า นี่นะฟ้องกรรมการนะ เพชรพนมรุ้งก็นิ่งๆอยู่นะครับ ไม่รีบไม่เร่งโอ้โหกระโดดเข่าลอยดอกนี้ นี่นะครับจังหวะที่จะแทงโต้ไม่ได้นะครับสำหรับเพชรพนมรุ้ง โอ้ยมวยยกหนึ่งนะครับใส่กันแหลกทีเดียวนะครับนักชกโปรตุเกส ส่วนเพชรพนมรุ้งดึงตัวหลบได้ก็มีความไวอยู่นะครับในวัย ยี่สิบเก้า ปี แชมป์เข็มขัดนี้มา แปด สมัยแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่นักชกชาวไทย ยังไม่มีนะครับในรายการนี้มีสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับที่ได้แชมป์ นะครับ แล้วก็เป็นนี่เลยนะฮะ เพชรพนมรุ้ง ถือว่าเป็นรายการใหญ่ของโลกอีกรายการหนึ่งนะครับยกที่หนึ่งหมดไปนะครับมาชมการชกในยกที่สองกันต่อเลยนะฮะ ยกที่หนึ่งก็ได้ออกอาวุธกันนะครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะฮะ ผู้ชมเยอะนะครับใน เวทีนี้นะครับที่สนามรอสเตอร์ดัม อาฮอยนะครับที่ประเทศนี่นะครับคะแนนมาแล้วนะครับเอกฉันท์เลยนะฮะเพชรพนมรุ้งจากกรรมการห้าท่าน สิบต่อเก้านะฮะ แล้วก็ นะครับ ยกที่สองเปิดฉากขึ้นมาโอ้โหเนี่ยนะครับหมุนตัวหลบมาได้จังหวะนี้ เนี่ยนะครับใส่กันแหลกทีเดียวฮะ วางแข้งขวาสูงดอกนี้โอ้ยแล้วก็หมัด เนี่ยนะครับกดไว้ได้กรรมการต้องเตือนเลยนะครับห้ามกดคอฮะ จิ้มขวาลำตัวอดซ้ายลำตัวครับแล้วก็แข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง นี่นะครับตัดไปแล้วก็วางแข้งไป จิ้มซ้ายลำตัวดอกนี้โอ้ยร่วงไปเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะฮะ โอ้ยจุกเลยนะครับลำตัวดอกนี้ซ้ายตรงเลยนะฮะของเพชรพนมรุ้ง อาวุธนะครับโดนไปหนึ่งนับเลยนะครับชัดเจนนะเมื่อสักครู่ โอ้แต่ปิดด้านบนนะครับเพชรพนมรุ้ง ออกมาตรงลำตัวเลยนะครับนี่นะครับได้ไปหนึ่งนับมาอุ่นใจไว้แล้วนะครับยกที่สอง วางแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งขยับไปไล่ต้อนจิ้มซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่งโอ้โหนะครับทะลุแล้วก็หมัดขวาดอกนี้กรรมการโอ้ย นี่นะครับเห็นสุดไปกรรมการจะมานะแต่ยังลุกขึ้นไหวได้อยู่ เหวี่ยงมาดอกนี้ วางแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง ก็โอ้ยเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับเพชรพนมรุ้งเป็นฝ่ายเดินรุกเข้าหาวางแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งหมุนตัวนะครับวนออกมานะ ตอนนี้ นี่นะครับหมุนตัวนะครับไม่มีอาวุธออกมาเพชรพนมรุ้งตอนนี้นะครับเห็น จับจังหวะได้โอ้ยถีบตัดจังหวะดอกนี้ เหยียบไปแล้วก็ซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่งพยายามโต้นะครับ มีครับอัปเปอร์คัตเหมือนกันครับสำหรับ มิเกล นี่โอ้ยซ้ายลำตัวเหมือนกันนะฮะ
Time and glory.
หุบซ้ายของ มิเกลทรินดาเดโอ้ยจังหวะนี้นะครับโดนกระจับเต็มๆนะครับต่อหน้าต่อตากรรมการนะก็ถือว่าเป็น จังหวะที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับเพชรพนมรุ้ง ก็จังหวะที่โดนกระจับนี่ก็มีฮะสิทธิ์พักไม่เกินห้านาทีนะฮะ ก็ดูนะครับนี่นะครับ จังหวะนี้โอ้ยแข้งซ้ายเต็ม ของนะฮะ ของรักเลยนะครับนี่นะครับก็ให้เวลาพักนะครับจนกว่าจะฟื้น แล้วก็มีความพร้อมที่จะชกกันต่อนะครับนี่นะฮะ มิเกลทรินดาเดนะฮะนักชกโปรตุเกส เป็นมวยฟอร์มสดทีเดียวนะฮะท้าชิงนะฮะในเข็มขัดรุ่นนี้
Punches, the rest have been kicks, but boy, he's made him count.
สำหรับเพชรพนมรุ้งนะครับก็ เป็นนักชกที่ถือว่าเป็นแชมป์นะฮะในประเทศไทย หลายโอ้ยจังหวะนี้นะครับแข้งซ้ายสูงไปนะครับ ไปมองฟังลำเลยนะครับที่กกหูร่วงลงไปเลยนะครับจังหวะนี้ เป็นไฟนะครับได้เห็นการออกอาวุธของนักชกชาวไทยเนี่ยครับถือว่าคุ้มค่าทีเดียวโอ้ยเนี่ยครับแข้งซ้ายสูงอีกทีหนึ่งดึงตัวหลบมา สมราคานะครับแชมป์ประเทศไทยสามพิกัดรุ่นนะครับ โอ้โหแล้วก็แชมป์สภามวยโลกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ สุดยอดเลยนะครับเป็นนักชกที่หมดยกไปนะครับชมภาพช้ากันฮะนี่ครับจังหวะที่ จิ้มหมัดซ้ายไปที่ลำตัวเลยนะครับกลางอกร่วงลงไป นะฮะ นี่นะโอ้ยดอกนี้นะครับ สายที่ ชายโครงเลยนะฮะ แล้วก็เป็น นักชกที่ฝึกฝนตั้งแต่แปดขวบนะครับ จนอายุสิบสี่ปีนี้ก็ ชกอาชีพบ้านนะครับห่างจากค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าอยู่แค่สามร้อยเมตรนะฮะสำหรับเพชรพนมรุ้ง เลยได้มาฝึกฝนครับ กับอาจารย์สุดใจปุ่มประโคน
ten seven
ซึ่งค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าปัจจุบันนี้นะครับก็ได้ปิดตัวลงแล้วนะครับคงไว้ซึ่งตำนานนะครับซึ่งมีนักชกระดับโลกยังออกมานะครับ ขากำปั้นอยู่ นะครับ นี่คือผลงานของมวยภูธรนะครับจังหวัดบุรีรัมย์มาชมการชกในยกที่สามกันต่อนะครับยกนี้เพชรพนมรุ้งมั่นใจนะฮะ คะแนนก็เป็นเอกฉันท์นะฮะในยกที่สอง
He eats these shots like nothing.
นี่นะครับยกที่สามมาดูว่ามิเกลทรินดาเดนะครับ
In fact, we
นักชกหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีจากโปรตุเกสจะแก้เกมยังไงครับจะใช้ความสด มาปลดความเก่าของมวยไทยได้หรือเปล่า
like, okay, all right.
Thanks for being honest.
อืมนี่นะครับ
Ooh, nice back and forth there.
ข่าวนะ ครับว่ามิเกลเนี่ยก็เป็นนักชกนะฮะมวยสากลนะครับซึ่งมีอาวุธ
A big fan favorite is Petch for all he's done in the sport
ฮะ ความว่องไวของการออกหมัด
and all he's done here in Glory.
ส่วน เพชรพนมรุ้งนี่ก็
One of the most dominant champions this side of Rico.
นะ มวยไทยนะครับในสายเลือด
This is ninth title defense.
เป็นกีฬานะครับ
That's crazy.
ของ นักรบนะ
He's won an eight-man tournament on top of that recently in Japan.
ยกที่ สามนะครับเพชรพนม รุ้งนี่นะครับมิเกลก็เหมือนจะแยงๆนะครับเตะยังไม่โดนนะครับ แล้วก็ถอยออกมานะ เพชรพนมรุ้งก็ได้เห็นแล้วนะครับ
Petch targeting that pocket with his legs.
แข้ง ซ้ายอันน่า กลัวหมัด ซ้ายอันโหดร้ายโหดเหี้ยมนะ
Yeah, Petch can't get too confident, though. We know what Trindade can do, especially with his hands, if he lands one of those rights.
อัน หนักหน่วงดีกว่านะ ครับเคลียร์ล่างไปนะครับมิเกล เพชรพนมรุ้งก็พยายามหาจังหวะที่ นะปิดจ็อบได้ก็ต้องปิดนะครับโอ้ยเนี่ยนะครับเจอแข้งซ้ายติดแขน
Oh.
Even when you block the catch, though.
อยู่เนี่ยนะ ครับแขนเริ่มมีอาการแล้วนะฮะแขนขวาของมิ เก ล
You feel it.
เอามารับแข้งซ้ายของ
Especially those head kicks.
เพชรพนมรุ้งโอ้ยเนี่ยนะ
Yeah, but Trindade trying to stay loose like a piece of rubber.
ครับ โดน อีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับคิกบ็อกซิ่งเป็นการฝึกนะครับฝึก เตะที่แบบว่าหนัก
But he's let Petch establish that kick.
หน่วงทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ ชัย ซุปเปอร์บอล
Petch can throw it at will now 'cause it's difficult for Trindade to counter.
นะฮะ ซึ่งจับจุดได้นะครับโดยการเตะแข้งหนักๆนะครับต้นตำรับก็ อยู่ที่บัวขาวนะ
Left hand there scores from Petch, gets the kick on the way out, gives him a smile.
ฮะ ซึ่งเป็นแชมป์
Yeah, as he angles out beautifully.
คิกบ็อกซิ่ง นะครับในรายการ เค วัน คนแรกของประเทศไทย
A better round here for Trindade, but that's not saying much after he got dropped twice
ก็ตามด้วยแก้ว แฟร์เทคนะครับ นี่นะคิกบ็อกซิ่ง นอกจาก
in the second.
ยุคหลังมา ก็มี
He's really looking for his rear uppercut.
นักชกรุ่นน้องนะฮะนักมวยรุ่นน้องได้ฝึกฝนกติกาคิกบ็อกซิ่ง เพราะว่าในระดับโลก
Petch just continually throwing that left kick when he wants.
เขา มีกติกานี้กันอยู่นะฮะ แต่กว่าจะปรับตัวได้นะครับก็ฝึกฝนนี่นะครับหมุนตัวแล้วก็เข่าดอกนี้นะครับมิเกลทรินดาเดนะฮะ ถือว่า ต้องทำทุกวิถีทาง แล้วก็หมดยกที่สามไปนะครับนี่นะครับมาชมยกที่สี่กันต่อเนื่องเลยนะฮะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าฮอลแลนด์นั่นเองนะฮะรอสเตอร์ดัม อาฮอย นะชกเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลอรี่ร้อย เป็นการชิง
Joe Petch has never been knocked down in a featherweight bout in Glory.
เข็มขัดนะครับ ของมิ เกลนักชกโปรตุเกสส่วนมวยไทยก็ป้องกันแชมป์นะฮะ
Never been knocked down in Glory either.
ป้องกันเข็มขัด
Trindade has to do that.
ในรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่ง
Yeah, he's gotta do the impossible is what it seems.
ร้อยสี่สิบปอนด์ยกที่สี่นะครับ
I mean, even when Trindade lands his bigger shots, Petch doesn't even get fazed.
คะแนนเอกฉันท์นะ ครับในยกที่สาม เนี่ยนะคะแนน รวมนะฮะ สามสิบต่อยี่สิบห้า
There's a good little sneaky right from Trindade, but he has to get those hands right back up, blocking the high kick.
โอ้โหเนี่ยนะ ครับเตะบนเตะล่างเลยนะ ครับเพชรพนมรุ้ง มิเกลหมัดหนึ่งสองมารัวๆโอ้ยเจอแข้งซ้าย
Trindade still seems to have a lot of vigor, a lot of energy.
ของเพชรพนมรุ้งไป
He's been busier and has landed more strikes, but none with the same power that Petch has.
จิ้มหมัดซ้าย อีกทีหนึ่ง โอ้โหเนี่ยนะครับ เป็นนักชก ที่ถือว่า
Just look at his timing, his range is
หาตัวจับยากนะครับใน
so difficult to land flush on.
สถิติการป้องกันแชมป์มาแปดสมัยแล้วนะฮะ
Petch will throw that left kick even if he sees your hands up.
ถึงว่าเกาลี่ไม่ปล่อยตัวนะครับ
Petch cracking the shell. Keep kicking the arms.
ว่า
Keep kicking the arms.
มีสถิติที่ ถือว่า
Nice two-piece there from Trindade.
ยังไม่ลงนะครับไม่มีใครเอาลงนะครับด้วยความ ฟิตซ้อม
It'd be easy for Trindade to just kind of melt away, get frustrated, and just survive, but he's still going forward,
รักษาร่างกายได้ ดี นะฮะ พันแสงเอี่ยมสิรินะ ครับชื่อเล่นชื่อเด้ง
looking for an entry.
Yep, he's trying things.
นี่นะครับ โอ้ยวางแข้งซ้ายอีกทีหนึ่ง
Petch is just playing now.
นี่นะครับ ชกอยู่ใน กลอรี่นะครับมากกว่าห้าปีแล้วนะครับสำหรับเพชรพนมรุ้ง
Trinidad's hook has been pretty successful.
ก็ถ้วย แชมป์ระดับโลกอยู่ที่ค่ายเกียรติหมู่เก้านะฮะ
But he hasn't won a round yet, according to any of the judges.
เป็น Hall of Fame ก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะฮะ อยู่ที่ ตำบลตะโกตะพิ
Or the Thai fighter.
อำเภอประโคนชัย นี่นะครับวางแข้งซ้ายไป
Needs to find a way to at least counter that left kick.
โอ้ยนะครับ
Just
ตัดล่างนะฮะเวียงเลยนะครับดีที่เพชรพนมรุ้งไม่
circle out sometimes. He's trying to block and counter it. Trying to come back with that rear uppercut.
ไม่ทำโทษนะฮะ นี่นะครับเก็บไปเรื่อยๆนะฮะ
Petch is able to establish his range in that left kick.
เตะอัดเข้าไป ที่แขนนะครับ
Tough night for you.
รู้ว่า
Petch fighting for the two
อาวุธน่ากลัวคือพลังหมัดขวาของ
time as a professional.
มิเกลนี่เองนะฮะเพชรพนมรุ้งก็ตัดเลยนะครับ
Came from nothing.
โดยการเตะไปที่แขน ต้นแขนเลย
Trainer yesterday, if, if Petch hadn't become a world champion fighter, what do you think he'd be doing right now?
ครับ นี่นะโอ้ยังมี หมัดขวา ลำตัวเหมือนกัน
And he was
วางแข้งนี่นะโอ้โหคิก
he'd be
บ็ อกซิ่ง
in the rice fields picking rice. That's his parents were rice farmers, and that's what he would be doing right now.
สนุก เท้าเลยนะครับใน การเตะ นี่นะ ครับ
But instead, here he is at Glory one hundred,
ตอนนี้นะครับเหมือนจะลาแล้ว นะ
shining on the biggest stage possible.
โอ้โหให้เพชรพนมรุ้งนะครับออกอาวุธมา
Defending for the ninth.
Incredible.
เหลือสิบวินาทีสุดท้าย
Only Rico Verhoeven has more title defenses than Petch Panomrung.
นะครับในยกที่สี่ โอ้โหโดนอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับความเร็วความว่องไวนะครับเข้า เร็วออกเร็วของเพชรพนมรุ้ง
Oh, spinning back fist.
หลบหลีกนะครับสายตายังดี
Petch saw it coming.
อยู่แล้วก็หมด
He's done everything right here.
ยกที่สี่ไป เหมือนจะต่อยจนท้อเลยครับโอ้โหนี่นะครับสนามใหญ่นะครับเต็มเวทีเลยนะครับผู้ชมก็เยอะเลยนะในสนาม นี่นะครับ มิเกลทรินดาเดนักชกโปรตุเกส นะครับก็ดูนะครับว่ายกที่ห้ายกสุดท้าย final round จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
Petchpanomrung has such a great
มิเกลเปิดฉากขึ้นมา
center of gravity, Joe.
นะครับโหม เข้าหาเลยนะครับ
Doesn't even seem like a hurricane could blow him over tonight.
เพชรพนมรุ้ง
Just so well balanced in his stance, strong with his strikes, his defense.
นี่นะครับ โอ้ยกที่ สี่นะครับไม่เอกฉันท์นะ
Just as I say that.
มิเกลได้ไปนะครับชนะไป
<laughs> But one judge did give the fourth to Trindade, so a
หนึ่งท่านนะ ครับนอกนั้นก็เป็นของ
ray of sunshine on a very cloudy day for the Portuguese fighter.
เพชรพนมรุ้ง หนึ่งต่อสี่เสียงนะครับมิเกล สิบต่อเก้า
Thanks for the weather report.
เพชรพนมรุ้งยังชนะอยู่นะครับในยก
Boy, we've had great weather
ที่สี่มา ชมกันชกในยกที่ห้านี้นะ
all week here.
ครับ
First time ever, we said, in a decade.
In Holland. Yeah. Temperatures in the high seventies, low eighties, sunshine.
มั่นใจเลยนะฮะ อย่ามีอะไรผิดพลาดนะครับสำหรับเพชร พนมรุ้งโอ้ยเนี่ยนะครับสาดยาวๆไปนะครับแข้งนี้มีเขี่ยล่างมานะครับสำหรับมิเก
Like we're in Miami. Can Trindad find a punch from the gods?
ล
That's what he needs right now.
เป็นมวย ที่
It's gotta be something different.
รวดเร็วว่องไวเลยนะ ครับ
I like that spinning back fist.
สมราคา
Something maybe he hasn't done.
แชมป์ โลก
There you go, something.
แปดสมัย
We saw Petch earlier with the question mark kick. Maybe something like that.
ซึ่ง ทุกวันนี้ก็หาชมยากนะครับ เพราะว่ามีรายการใหญ่นะครับที่กำลัง
Snapping shots.
ดังอยู่นะครับเลย
Sound like baseball bats cracking.
ข่าวสาร ของ มวยไทยในเวทีโลกอื่นๆอาจจะ drop ลงไปนะฮะ ทางช่องของเราก็พยายามครับนำเสนอ นี่นะครับวางแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่งเตะล่าง นะครับเตะ
No answer for that left kick.
พับในมานี่นะครับจังหวะที่เตะแล้วก็หมุนตัวนะครับถ้าเพชรพนมรุ้ง จะทำโทษก็ได้นะฮะแต่ก็
Strikes landed by Tyler. Look at the seventy-nine kicks for Petch.
ดูทรงดู
You know, Trindad's output has been impressive,
เชิงนี่นะครับฟ้องกรรมการอีกทีหนึ่ง ว่าชนนะครับ
no doubt about it, but those two knockdowns
แต่กรรมการบอกว่าไม่
have been the difference.
ไม่ใช่นะฮะก็ให้ชกต่อ
Yeah, he's really trying that rear uppercut.
เพชรพนม รุ้งชัด นี่นะครับ กรรมการรอบนี้ต้องเตือนเลยนะฮะตัดคะแนนเลยนะครับตัดคะแนนเพชรพนมรุ้งนะครับในการ
That's the first thing Petch has done wrong, isn't it?
ฮะ
And usually it's for clinching, not pushing <laughs> someone away from distance, which I don't mind the push.
ก็ไม่เป็นไรนะครับมาดูกันต่อ
I almost think if we're only gonna allow one strike in the clinch, push your guy off and go again.
จังหวะมีพลาดมี เผลอกันไปนะครับ ชนกันนะฮะเมื่อ สักครู่
Get out of my range. Let's fight.
Under a minute to go.
ก็พยายามเข้าวงในนะครับก็เลยหัว
Featherweight championship of the world on the line.
กระแทกกัน
Petch defending for the ninth time.
นี่นะ ครับเตะ ไม่ถึงไม่ถึงนะครับไม่
Trindad
เป็นการเตะแบบ
said tonight the torch will be passed.
สาดไปยาวๆเนี่ยเหมือนเพชรพนม
But so far he's only been burned by the fire.
รุ้งนะครับ มิเกล
Two knockdowns in the second round.
ถีบนะครับไม่แล้วนะครับยกที่ห้า สามสิบวินาทีสุดท้ายตอนนี้นะครับความมั่นใจก็มาแล้วนะครับส่วนมิเกลนะครับโอ้โห
Dominant there. He's bouncing now, playing.
เนี่ยนะครับเข้ามาก็เจอหมัดสารภาพแล้วนะมิเกลก็รับแข่งกันต่อนะครับระฆังยังไม่ดังก็ยังไม่หยุดนะครับยังไม่ต้องเต้นนะฮะไปให้สุดแล้วมาหยุด
Back to work.
Ten seconds to go between Petch and another win, one of his most impressive we've seen in a while.
ที่ เสียงระฆังดัง โอ้ยเนี่ยนะฮะ จนนาทีสุดท้ายนะครับ เพชรพนมรุ้งก็ไม่ตอบไม่โต้แล้วนะครับเต้นแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายนะ
As Miguel Trindad
ครับ
may be a future champion, but it doesn't start here tonight.
เพชรพนม รุ้ง ก็มั่นใจนะครับนี่นะครับเวทีใหญ่นะครับผู้ชมนะเต็ม สนามทีเดียวนะครับถือว่าเป็นรายการ
Still very impressed.
ใหญ่ของโลกอีกรายการหนึ่ง
Brightest future ahead of performance. I don't think many people can disagree.
นี่นะครับเพชรพนมรุ้งมั่นใจนะครับ มาดูการชูมือกันนะครับเอกฉันท์นะครับเสียงห้า ห้าสิบต่อสี่สิบสามนะฮะนี่นะครับเป็นเพชรพนมรุ้งที่ป้องกันแชมป์ครั้งที่เก้านะครับประวัติศาสตร์ของโลกแล้วก็ประวัติศาสตร์ของมวยไทยนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะสูงต่างกันทีเดียวนะครับแอดมินตูนังต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจกันเสมอมาสวัสดีครับ